อันนี้ผมจะพาไปเบิ่งไอ้ ร้านนะครับเนาะไอ้เพิ่นขายหอย อ่าวันนี้สิซื้อหอยไปเฮ็ดกับข้าว มาไปเบิ่งกันว่า สิได้หอยหยังเนาะครับเนาะ เส้นนี้ก็จะเป็น เลี่ยงเมืองชลบุรีไปพัทยาระยองนะครับเนาะนี่เดี๋ยวผมใช้แป๊บนึง นี่ร้านค้า นี่ครับ มีหอยแครงหอยนางรมนะครับเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมลงไปเบิ่งก่อนว่า อ่าจะได้หอยสั่งผมว่าผมจะไปเอาหอยบิดหอยบิดมานี่เอาหอยบุดไปหอยบิดหอยบุดไปสั่งหอยบิดไปพี่น้องเนาะแป๊บนึงเด้อ แป๊บนึงครับ
จ้า
อันนี้หอยคางเนาะพี่น้องเนาะนี่นะ หอยตลับหอยตลับบ่นี่
จ้า
งามเลยครับ
เอาหอยอะไร
มีหอย หอยบิดหอยตลับ หอย ตัวนั้น
คุณเอาตัวเลยเอาตัวนั้น
ตัวนั้นเออ
เอาตัวนั้นค่ะสามร้อย
หอยยังก็เฮ้อครับนะ
นี่หอยค้างใหญ่ค้างตลับ
หอยค้างใหญ่บ่
เออ
อ๋อ
หอยแต่ก็ให้ค้าง
หอยคางใหญ่
อย่างเดียวอะค่ะ
อย่างเดียวครับ
ส่วนส่วนมากเขาจะไป ฮะเอาไปเฮ็ดที่ไหนต้มย่างเผาลวกค่ะ นึ่งก็ได้ย่างก็ได้แล้วแต่เขา จ้า
อืม
ก็มีหอยแข็งเนาะ หอยแครงตัวน้อยไม่ได้เอามาขายยาก
อืม
ขายแล้ว อันนี้เป็นพันหอยลาย
ว้าวดอกนะ
เวลาหอยลายแท้ ขายแล้ว
ใช่แล้ว ขอบคุณครับอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อาจจะเบิ่งสิไปเห็นอย่างกินเนาะครับเนาะไปครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับเนาะ ฮ้อนครับพี่น้องอาบน้ำแล้วเมื่อกี้นี้อ่าหลังจากที่ไปซื้อหอยมาเมื่อกี้นี้เนาะครับเนาะช่วงบ่ายๆ อ่าเดี๋ยวผมมาใส่ตู้เย็นไว้ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงนะครับเนาะห้าโมงแลงแล้วเดี๋ยวเห็ดกับข้าวกันครับมื้อนี้ มื้อนี้ว่าสิแกงหอยนะครับเนาะ นี่ครับเป็นหอย เอ่อ หอยยังเหรอหอยยังเหรอแม่ หอยคางใหญ่เออหอยคางใหญ่เหมือนหอยตลับนะครับเนาะนี่คล้ายๆหอยตลับทะเลเลยนะครับเนาะอันนี้หอยคางใหญ่นะครับเนาะตระกูลเดียวกันกับพวกหอยบิด
หอยคางใหญ่
อ่าหอยบิดเนื้อคล้ายๆกันเลยนะครับเนาะมื้อนี้ว่าผมว่าสิแกง เป็นแกงกะทินะครับเนาะนี่เครื่องแกงก็จะมีอะไรลูก เครื่องแกงก็จะเป็น เอ่ ขมิ้นนะครับเนาะขมิ้นชัน เนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ พริกแห้งนะครับ อยู่ในนี้ พริกแห้งแล้วก็ พริกไทยขาวครับ ใส่ไปนิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตำเครื่องแกงก่อน ก่อนหน้านั้นก็ เดี๋ยวผมจะให้แม่บ้าน แม่บ้านไป ลวกหอยให้ก่อนนะครับเนาะลวกพอสุกพอหอยพอเปลือกอ่านก็พอไม่ต้องสุกมากนะครับเนาะเดี๋ยวเนื้อมันจะหดอ่ามันจะเหนียว อ่ะแก้เมื่อยจังหน่อยก่อนนะครับเนาะฮ้อนพี่น้อง อ่ะขออนุญาตตำเครื่องแกงครับวันนี้ ตำเครื่องแป้งหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับเนาะเอาไหม ลวกหอยให้หน่อย ตายเลยโอเคครับมาครับมาตำเครื่องกัน เครื่องแกงที่ตำนี่ก็มีไอ้ ข่าตะไคร้เนาะครับเนาะข่าตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง พริกไทยขาว อ่าแล้วก็ขมิ้นเนาะครับเนาะเป็นขมิ้นชัน อ่าแล้วก็มี อันนี้ นำมาหนึ่ง อ่าเบิ่งไง นี่ครับเป็นพริกแกงนะครับเนาะพริกแกงเผ็ด อ่าเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังตามก่อน อ่าในสูตรของผมนี่ ผมไม่ได้ใส่กะปินะครับเด้อไม่ได้ใส่กะปินะครับเนาะอ่าแล้วแต่ผู้มัก อ่าผมไม่ใส่นะครับเนาะอีกสูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งในสูตรของสอนาโนนะครับเนาะใส่ขมิ้นเหลืองๆเลยครับมื้อนี้ นะครับเนาะขั่วหอมๆขั่วกะทิหอมๆโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตตามไปเรื่อยๆนะครับเนาะพี่น้องเนาะ น้ำตาลปิ๊บ ชูรสครับ ผงปรุงรสครับ โอ้ยน้ำปลาครับ ชิมรสชาติแป๊บหนึ่งนะครับ อืมโอเคนะครับ หอยเขาลงไปเลยครับ กะทิที่เหลือใส่ลงไปเลยครับบัดนี้ นี่หัวกะทิ สุดท้ายนะครับเนาะ นี่เลยครับ ชะอมกับสตอของเราครับใส่ไปเลย ตามด้วยใบมะกรูด โอเคนะครับนะสุกเรียบร้อยเดี๋ยวตักเสิร์ฟก่อนเด้อครับเด้อแป๊บนึงปิดแก๊สก่อนร้อน แหม โอเคนะครับเนาะนี่ แกงหอยคางใหญ่นะครับเนาะแกงหอยคางใหญ่ อ่าชะอมนะครับเนาะแล้วก็สตอ นะนี่ครับนี่นี่นี่ สุดยอดแล้วครับ เดี๋ยวชิมก่อน อืม ครับสุดยอด <coughs> โอเคนะครับเนาะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ผมส.นาโน Channel นะครับเนาะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เดี๋ยวมากินข้าวกันนะครับเด้อ แกง หอย คางใหญ่นะครับเนาะหอยคางใหญ่หรือตระกูลหอยบิดนั่นแหละครับอ่ะตระกูลเดียวกันกับหอยบิด แกงใส่ชะอมแล้วก็สตอกินสุดยอดครับหอม มาครับ เลือกครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวจะมือผมจะพาไปดูตัวเลขอีกนะครับเนาะ รอบนี้ผมก็จดไว้แล้วครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ลงนะ เดี๋ยวจะเป็นฮานอยวันประมาณวันพุธนะครับเนาะ ประมาณวันพุธ วันพุธเดี๋ยวผมลงตัวเลขให้อีกเนาะพี่น้องเนาะลงตัวเลขให้อีกตัวเลขเป็นตัวเลขฮานอยหวยลาวนะครับเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับเนาะส.นาโน Channel นะครับเนาะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะจะมากินข้าวกันครับวันนี้ออนไลน์ครับพี่น้อง หน้าแดงมาแล้ว อ่อนนะครับบ่ได้เมา โอเคครับ สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับเนาะส.นาโน Channel ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม